สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะ ชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ซึ่งก็คือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจของคุณนะคะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ความรักดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็จะรวมถึงทั้งคนที่ยังโสดยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะหรือว่าเป็นคนโสดที่อาจจะมีการคบคุยกันอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ สถานะยังโสดนั่นเองนะ มาดูพลังงานของคนคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคนโสดชาวธาตุน้ำนะ พลังของเขาคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคนโสด เขามีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ต้องมีการจบให้เคลียร์ก่อนนะคะ แล้วมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีการจบเคลียร์และมีการเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แฮปปี้สดใสมากๆนะคะ เขาจะมีการก่อร่างสร้างตัวความรัก สร้างความรัก สร้างความมั่นคง สร้างชีวิตรักอะไรเงี้ย เหมือนเริ่มมีความรักใหม่กับคุณนะคะผู้อ่านเห็นสัญญาณอยู่2 vibration นะคะ ในคนคนนั้นนะ พลังของเขาก็คือ 1 ของการกลับไปคืนดีกับคนรักเก่าก็ได้นะคะ หรือในอีกสัญญาณหนึ่งก็คือว่าจะเป็นคนรักใหม่ แล้วก็มีการวางแผนที่จะมองไปถึงเรื่องอนาคต ว่าจะแต่งงาน จะทำอะไรต่อไปเพื่อทำให้ชีวิตนี้มั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะคะคุณอาจจะเป็นคนรักเก่าของเขาก็ได้ หรือจะเป็นคนรักใหม่ของเขาก็ได้นะคะ เพราะสัญญาณของเขาเนี่ย เมื่อเขามาเจอคุณเป็นการที่จะเริ่มต้นก่อตัวความรักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ อาจจะมีเงาในอดีตอะไรบางอย่างที่เขาเสียใจติดอยู่บ้างนะคะ ในหัวใจ แต่เขาก็จะ move on ไปข้างหน้านะ สิ่งที่เขาทำมันจะมีสัญญาณของ The World ก็คือความสำเร็จ มีสัญญาณของการเดินทางระหว่างคุณกับเขามีสัญญาณของคนทางไกลนะ ต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างศาสนากับคุณก็ได้นะคะ และเป็นการเดินทางของการพบเจอคู่ครองนั่นเองนะคะ มีสัญญาณคู่ครอง มีสัญญาณความสำเร็จนะ สัญญาณสวยมากนะคะ เป็น The World เลยนะ มาดูเสน่ห์ของคนคนนั้นนะคะ ที่จะมัดใจคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ คือตัวคุณกับเขาจะมีพลังอะไรบางอย่างที่เหมือนดึงดูดกันเข้ามานะ มี passion มีความชอบเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันนะ และจะทำให้คุณผูกพันกันมากๆเลยนะคะ ระหว่างคุณกับเขานอกจากนี้ก็จะมีเคมีที่ตรงกันดีมากด้วยนะ และเสน่ห์ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะมีรูปแบบชีวิต movement เคลื่อนไหวเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ แล้วสิ่งนี้เป็นเสน่ห์ของตัวเขานะคะ ที่จะทำให้คุณประทับใจนะ และอยู่ด้วยแล้วคุณจะสบายใจ และมีสัญญาณอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนรูปแบบใหม่ เวอร์ชั่นใหม่ มิติใหม่ของความรักของชีวิตนะคะ ทั้งการแบบกลับไปคืนดีหรือการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตก็ได้นะคะ ที่จะทำให้มัน work ขึ้น แล้วมันเป็นอะไรที่สวยสดใสมากๆเลยนะคะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรคนโสดชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะคะ สัญญาณของ Reconciliation นะ มี2สัญญาณย่อยนะคะสำหรับตัวคุณกับเขา นั่นคือคุณกับเขาอาจจะเป็นคนรักเก่าที่มีการ return กลับเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือเป็นคนที่มีความผูกพันกันมาก่อนก็ได้นะคะ ตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะ แล้วก็มีการกลับมาเจอกันอีกครั้งในชาติภพนี้นะคะ นี่คือสัญญาณ มี2สัญญาณสำหรับคนโสดชาวธาตุน้ำนะ มันคือการหวนคืนกลับเข้ามาของคนที่คุณรู้สึกผูกพันมากๆนะคะ ว้าว และขอให้คุณเชื่อมั่นอยู่เสมอว่ามันปลอดภัยที่คุณจะรักนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำ ขอให้คุณให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง มีสัญญาณของเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ อาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณทั้งคู่จะมีการคุยกันแบบน่ารักหวานแหววก็ได้นะคะ และนี่จะดึงดูดกันเข้ามานะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือตัวคุณกับเขาอาจจะมีวัยที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ เลยมีสัญญาณเด็กเข้ามา อาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนที่อายุอ่อนวัยกว่าก็ได้นะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะคะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดหรือเปล่านะคะ จักระบอกว่าสิ่งที่อาจจะปิดกั้นหรือบล็อกคุณไว้นะคะทำให้คุณยังไม่เจอกับคนคนนี้ หรือว่าเรื่องราวมันอาจจะยังไม่ลงตัวนะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณทนอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ไม่ได้ หรือว่ามันทำให้คุณรู้สึกแบบไม่อยากรอ อาจจะไม่อยากทนหรือไม่อยากรอจังหวะเวลา หรืออะไรหลายอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะจักระบอกว่าขอให้คุณมีความอดทนเถอะเพราะว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเป็นความรักที่จะทำให้คุณเกิดมิติใหม่ของชีวิตที่สวยงามมากๆนะคะแล้วก็เป็นพลังความคุ้มครองจาก จักรวาลเทวดานางฟ้าด้วยนะคะที่จะทำให้ความรักครั้งนี้สำเร็จนะอะไรก็ตามที่คุณสงสัยอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่า มันเป็นคำถามที่เป็นเรื่องราวของความรักนะคะ ขอให้คุณค้นหาคำตอบด้วยนะในหัวใจของตัวคุณเองนะคะว่าคุณต้องการอะไรจากความรัก และจักระยังท้าทายให้คุณเนี่ย ลุกขึ้นออกเดินทางหรือออกไปค้นหาในสิ่งที่เป็นคำตอบในชีวิตคุณนะคะจักระบอกว่าแนะนำว่าขอให้คุณสร้างพลังบุญนะอาจจะเป็นเรื่องของการสวดมนต์การอธิษฐานวอนขอขอพรอย่างนี้ก็ได้นะคะจะทำให้เรื่องราวทุกอย่างราบรื่นเป็นพลังบุญที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนนะคะทำให้เรื่องราวราบรื่นนะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือว่า ขอให้คุณทำด้วย passion ทำด้วยความรู้สึกที่รักในสิ่งนั้นจริงๆนะคะถ้าคุณรักเขาหรือคุณอยากที่จะสร้างความรักที่สวยงามคุณก็จะต้องแสดงออกสิ่งนั้นออกมานะคะแสดงความรักด้วยความจริงใจด้วยความรักจริงๆแล้วสิ่งนั้นจะกลับเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็วมากๆนะคะ พลังออกมาสวยมากเลยนะคะ ผู้อ่านขอพลังงานจาก Art Angel นะคะว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะคะ Art Angel บอกว่า คุณมีพลังของความตั้งใจนะสิ่งที่คุณตั้งใจ intention นะคะขอให้ชัดเจนถ้าคุณมีความตั้งใจอะไรทุกอย่างที่ชัดเจนเนี่ยคุณจะมีพลังบวกในการทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะคะนี่จะเป็นพลังของจักรวาลเทวดานางฟ้าที่จะปกป้องคุ้มครองคุณด้วยนะคะ และขึ้นมาอีกแล้วขอให้ทำทุกอย่างด้วย passion นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรักชีวิตหรือว่าหน้าที่การงานนะคะถ้าคุณทำทุกอย่างด้วย passion ตั้งใจด้วยความรัก ในสิ่งนั้นอย่าง ตั้งใจเต็มใจเต็มที่แล้วเนี่ยสิ่งนี้แหละจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ของคุณมากๆเลยนะคะชาวธาตุน้ำนะ และที่สำคัญคืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกเสียเซลล์นอยอะไรก็ตามนะขอให้คุณ take back your power ดึงพลังบวกกลับมาเป็นตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นคนที่สดชื่นสดใสมีเสน่ห์นะผู้อ่านถาม Oracle ที่เป็นเป้าหมายแห่งชีวิตนะคะว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะในการที่จะดึงดูดความรักพลังบวกอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เป็นพลังของการสื่อสารขึ้นมาเลยนะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ด้วยนะคะเหมือนกับว่าขอให้คุณมีการเรียนรู้สถานการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะแล้วก็มีการเผยแพร่ส่งต่อ สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นเนี่ยให้กับผู้คนนะคะ จะทำให้พลังบุญพลังบวกคุณเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเหมือนมีสัญญาณของการเขียนการสื่อสาร การพูดเข้ามานะคะ นั้นถ้าเราพูดสื่อสารเขียนทุกเรื่องราวนะคะ ด้วยพลังบวกนะ คือการให้กำลังใจกัน การแสดงออกถึงความรัก การที่เราพูดหวานๆให้กันนะคะ แล้วทำให้ ความรักเราเจริญเติบโตในหัวใจของคนทั้งคู่สิ่งนี้แหละที่จะดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามาในชีวิตของคนโสดชาวธาตุน้ำให้มีความสตรองขึ้นมากๆเลยนะคะ พลังงานสวยมากนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าให้กับทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ